รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไป สามารถรับชมได้ทุกวัย
สวัสดีค่ะ วันนี้พวกเราอยู่กันที่โรงเรียนเสาไห้วิมลวิทยานุกูล ไปกันเลยค่ะ
สวัสดีค่ะ ชื่อนางสาวสาวรสบุญทันนะคะ เป็นผู้อำนวยการโรงเรียนวัดกลุ่มหักอินทโชติประสิทธิ์ค่ะ สำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาสระบุรีเขต2ค่ะ
สวัสดีค่ะ กุสุมาวดีคีรีค่ะ ผู้อำนวยการโรงเรียนเสาไห้วิมลวิทยานุกูล สังกัดสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษามัธยมศึกษาสระบุรีค่ะ
สวัสดีนะคะ ดิฉันนะคะ ชื่อนางฉัตรสุดาเทพวิมลเพชรกุลค่ะ ปัจจุบันค่ะก็ดำรงตำแหน่งนะคะ เป็นรองผู้อำนวยการกลุ่มบริหารวิชาการของโรงเรียนเสาไห้วิมลวิทยานุกูลจังหวัดสระบุรีค่ะ
ค่ะ ก็สวัสดีนะคะทุกท่านนะคะ ก็ดิฉันนางสาวลักษณ์ควรชมนะคะ เป็นรองผู้อำนวยการนะคะ กลุ่มบริหารทั่วไปค่ะ
ก็บริบทของการปรับเปลี่ยนตำแหน่งใช่ไหมคะก็คืออย่างแรกเลยคือจากการที่เราเป็นครู
ค่ะ ค่ะ
แล้วก็หลังจากนั้นก็จะเป็นรองผู้อำนวยการ แล้วหลังจากนั้นก็จะมาเป็นผู้อำนวยการใช่ไหมคะคือมีความแตกต่างกันอย่างมากเลยค่ะ
ค่ะ ค่ะ
อย่างแรกเลยก็คือความรับผิดชอบที่เราจะต้องมีความรับผิดชอบแบบมากขึ้นมากๆเลยนะคะ อย่างที่สองก็คือเราจะต้องเป็นคนที่หูไวตาไวมากขึ้น ซึ่งเมื่อก่อนตอนเป็นครูก็คือจะเป็นคนที่โอเครับมอบหมายงานแล้วเราก็ทำหน้าที่ให้ดีที่สุดแค่นี้
อืม
แต่ว่าพอมาเป็นผู้บริหารไม่ว่าจะเป็นฐานะรองหรือว่าผู้อำนวยการก็คือเราจะต้องมีความแบบเอ้ยนโยบายสพฐแบบนี้ใช่ไหมนโยบายเขตแบบนี้ใช่ไหมเราจะบริหารจัดการยังไงเพื่อที่จะเอานโยบายนี้มาลงสู่ครูลงสู่เด็กแล้วทำให้ทุกสิ่งทุกอย่างเนี่ยมัน
ค่ะ อา
smooth ไปแล้วก็สามารถที่จะมีงานหรือว่ามีกิจกรรมอะไรต่างๆที่เราจะตามลู่ที่เขาให้นโยบายมาประมาณนี้ค่ะแล้วก็
อืม
ในเรื่องของ ทักษะในการเป็นผู้นำในการวางแผนต่างๆก็คืออย่างที่บอกไปว่าเราจะต้องมาย่อยว่าโอเคนโยบายนี้เราจะต้องให้ครูทำยังไงถึงเด็กยังไงประมาณนี้ค่ะใช่ค่ะแล้วก็ในเรื่องของการปรับตัวก็ปรับตัวเยอะมากค่ะแต่ว่าก็จะโชคดีในส่วนของการที่พอเป็นครูเราก็ได้ทดลองไปเป็นรองผู้อำนวยการซึ่งมันก็คือ
ค่ะ ค่ะ
step ที่แบบว่าโอเคเราเป็นลูกน้องเป็นเขาเรียกว่าเป็นหัวหน้าในอีก step หนึ่งแล้วก็ตอนนี้ก็คือมาเป็นเบอร์ที่1มันก็จะกลายเป็นว่าโอเคเรารู้แล้วว่าโอเคก่อนที่จะเป็นเบอร์หนึ่งมันคืออะไรต้องทำอะไรบ้างเราก็จะรู้สึกว่าโอเคเราก็มีภูมิคุ้มกันมาเรื่อยๆประมาณนี้ค่ะใช่ค่ะ ก็ตอนนี้นะคะโรงเรียนกุมผักก็คือถือว่าเป็นโรงเรียนประถมขนาดเล็กมันก็เลยมันเป็นเรื่องของการที่ครั้งแรกที่ไปโรงเรียนนะคะ นักเรียนมีอยู่43คนจากแบบตอนแรกนะคะอยู่โรงเรียนเสาไห้
ค่ะ
2,000 กว่าคนแล้วก็ไปบรรจุเป็นรองที่โรงเรียนซ้ำน้อยเหนือวิทยาคมก็คือนักเรียน400-500 คนเราก็รู้สึกว่ามันก็น้อยนะแล้วก็ย้ายมาที่แก่งคอยก็จะเป็นบริบทคล้ายๆกันกับที่นี่ก็คือ
ค่ะ
2,000 กว่าคนแล้วก็พอเปลี่ยนปุ๊บ40 กว่าคนก็เด็กห้องเดียววันแรกที่ไปเข้าแถวอะค่ะก็คือจะเป็นฟีลแบบว่า อันนี้เด็กครบแล้วเหรอคะมาเข้าแถวครบแล้วใช่ไหมคะอะไรอย่างเงี้ยทุกคนก็ครบแล้วค่ะแล้วในเรื่องของการวิชาการก็คือเราก็ต้องมารู้ว่าโอเคจากที่เราอยู่มาแล้วเราเคยสัมผัสมามันจะใช้เหมือนเดิมไม่ได้แล้วแต่สิ่งแรกที่คือจะรู้สึกว่ามันเป็นจุดแข็งที่เราจะรู้สึกว่าหุยเด็กเท่านี้ใช่ไหมได้เราจะพัฒนาให้ดีที่สุดหนึ่งก็คือจะต้องพัฒนาครูให้เขาแบบว่าไปรู้ทางเดียวกันกับเราเพราะว่าด้วยความที่เป็นโรงเรียนเล็กเขาอาจจะไม่ได้รู้ว่าเราจะต้องพัฒนาลงถึงเด็กยังไงเรารู้แค่ว่างานมันเยอะเราต้องทำงานตามนโยบายให้มันสำเร็จโดยที่บางทีเราลืมเด็กไว้เราก็ต้อง manage เขาให้เขาอะมีเป้าหมายเดียวกันกับเราประมาณนี้ค่ะอันนี้คือความท้าทายแบบอย่างแรกเลยที่เรารู้สึกว่าเฮ้ยเราจะต้อง อย่างแรกเราต้องเปลี่ยน mindset ของคุณครูด้วยอะค่ะใช่ให้การพัฒนาโรงเรียนรวมถึงพัฒนาเด็กไปในแนวทางเดียวกันประมาณนี้ค่ะ
ค่ะ
ก็เริ่มแรกเลยก็คือเรื่องของทักษะในการสื่อสาร นะคะการที่เราจะถ่ายทอดสิ่งที่เราต้องการให้แก่ผู้ที่เราประสานงานได้ถ่ายทอดให้ครูว่าเราต้องการทำแบบนี้ถ่ายทอดให้รองผู้อำนวยการว่าเราต้องทำแบบนี้ก็ต้องสื่อสารให้เกิดความเข้าใจนะคะแต่ที่อีกอันหนึ่งก็คือเรื่องของการมีมนุษยสัมพันธ์นะคะมีมนุษยสัมพันธ์การให้เกียรตินะคะให้เกียรติผู้อื่นนะคะทั้ง ต่อหน้าและลับหลังนะคะก็เมื่อเป็นยังไงอะไรก็เหมือนกันนะคะแล้วก็ในเรื่องของการทำปฏิบัติตัวเป็นตัวอย่างนะคะนั่นแหละ ค่ะอย่างปัจจุบันนี้ในเรื่องของวิชาการของเราอย่างที่บอกเมื่อกี้นะคะคือว่าโรงเรียนเราเนี่ยมีคุณภาพในหลาย ๆ เรื่อง และสิ่งที่เขาต้องการสมัยนี้ทางการศึกษาต้องการก็คือผู้เรียนต้องมีสมรรถนะนะคะสมรรถนะในการที่ไปประกอบอาชีพได้อย่างเงี้ยเราก็ตอนนี้ที่โรงเรียนของเราดำเนินการก็คือเรื่องของพัฒนาทักษะอาชีพ เราก็กำหนดว่าในปีการศึกษา 2568 เนี่ยโรงเรียนของเราเนี่ยจะมีหลักสูตรสู่อาชีพ ซึ่งโรงเรียนเนี่ยได้เป็นโรงเรียน2โรงเรียนในจังหวัดสระบุรีนะคะที่ไปได้เข้ารับการอบรมนะคะได้เรียนรู้จากโรงเรียนโพธิสารพิทยากรในเรื่องของหลักสูตรสู่อาชีพ ซึ่งเป็นต้นแบบของตรงนี้เราก็ได้เรียนรู้แล้วเริ่มแรกทีเดียวเนี่ยเราไปกัน3คนคือผู้บริหารผอ.
รองวิชาการแล้วก็หัวหน้างานหลักสูตร แต่ทีนี้การที่3คนเราไปเนี่ยไม่สามารถที่จะทำงานได้
ค่ะ
เราก็เลยต้องให้คุณครูไปด้วย ก็มีการจัดให้คุณครูไปศึกษาดูงานนะคะ ศึกษาดูงานโรงเรียน ไอ้โพธิสารนะคะพอศึกษาดูงานเสร็จแล้วคุณครูก็ต้องกลับมานะคะพัฒนาหรือว่าในหลักสูตรวิชาการของเราเราจะทำยังไงที่หลักสูตรสู่อาชีพของเราเนี่ยจะ
ค่ะ
สามารถที่จะพัฒนาเด็กได้จริงๆ เพราะฉะนั้นคนที่ มีความสำคัญที่สุดก็คือครู เราไม่สามารถที่จะรู้ว่าเอ๊ะกลุ่มสาระนี้จะพัฒนาเด็กให้เป็นหมอเป็นวิศวะ เป็นพยาบาล เป็น นักทนายความเป็นนายอำเภอได้ยังไง ครูสิครูก็ต้องไปร่วมกันคิด ก็มีจัดให้กลุ่มมีกลุ่มรับผิดชอบในการที่เป็นกลุ่มสาระงานต่างๆรับผิดชอบว่างานนี้เราจะพัฒนาเด็กอย่างไร แต่คุณครูเราก็เก่งนะคะพอเสร็จแล้วเนี่ยเขาก็ช่วยกันคิดช่วยกันวางแผนรวมถึงการประสานงานต่างๆ อันนี้ก็คือการที่เราสามารถบริหารวิชาการเพื่อให้ตรงกับ เขาเรียกสมรรถนะของเด็กนะคะของเด็กที่แล้วก็คนในชาติที่ชาติของเราต้องการแบบไหนเราก็พัฒนาเด็กไปอย่างนั้น เราก็มีหน้าที่ที่จะวางแผนส่งเสริมนะคะ
ค่ะต้องบอกก่อนเลยว่าเสาให้เนี่ยมีจุดเด่นในเรื่องของการจัดการเรียนการสอน
ค่ะ
บอกตรงๆว่าเราได้ตัวป้อนหรือ input ของเราเนี่ยเด็กแถวนี้แหละ
ค่ะ
ใช่ไหมเด็กแถว
ใช่ครับ
ใช่
นี้แหละแต่เราทำยังไงให้เขาเป็นเลิศทางวิชาการได้นั่นหมายความว่าคุณครูปั้นแล้วคุณครูปั้นอย่างไรเราย้อนกลับไปดูที่เครื่องมือในการที่เขาจะปั้นเด็กก็คือแผนการจัดการเรียนรู้
ค่ะ
มองลึกเข้าไปในแผนการจัดการเรียนรู้ของคุณครูที่เขียนไว้ดีมากก็คือกระบวนการจัดการเรียนการสอนและกระบวนการวัดและประเมินผล
ค่ะ
สิ่งเหล่านี้แหละค่ะมันจะทำให้ผู้เรียนเนี่ยเรียนรู้ได้อย่างยั่งยืนและคำถามคือ deep learning การที่เราเนี่ยเปิดโอกาสให้กับผู้เรียนได้เข้ามามีส่วนร่วมกับคุณครูในการจัดการเรียนการสอนมันจะทำให้ผู้เรียนนั้นน่ะอินเข้าใจเข้าถึงในส่วนของตัวเนื้อหาและมีการพัฒนาสมองสร้างสรรค์ขึ้นวิเคราะห์ได้ขึ้นมันเลยทำให้ความจำของเขาเป็นความจำระยะยาวนั่นส่งผลต่อ Deep Learning
ค่ะ
อันนี้สำคัญคือคุณครูเป็นคนจัดการเรียนการสอนที่ดี จึงทำให้เด็กมี Deep Learning นั่นเองใช่ ค่ะในปีที่ผ่านมานะคะเราก็ได้มีกิจกรรมแล้วก็โครงการต่างๆที่ส่งเสริมผู้เรียนในส่วนของการไปฝึกประสบการณ์ตามสถานประกอบการใช่ไหมคะบางทีเนี่ยนักเรียนเขาก็จะฝึกเพื่อที่จะเข้าศึกษาต่อแต่บางคนเนี่ยเขาก็จะฝึกตามสิ่งที่คุณครูเขาได้เหมือนกับจัดให้เช่นผ่านชมรม
ค่ะ
โรงเรียนของเราเด่นมากเรื่องศิลปะวัฒนธรรม
ค่ะ
เรามีชมรมนาฏศิลป์เรามีชมรมการแสดงต่างๆ ซึ่งการแสดงเหล่านี้ชุมชนให้การยอมรับ รวมทั้งจังหวัดสระบุรีให้การยอมรับ
ค่ะ
เขาจะนำให้เขาเรียกเหมือนให้โอกาสนักเรียนอะ ไปเข้าร่วม แล้วก็ได้รำได้เต้น ได้ร้อง แล้วก็ได้รายได้ อันนี้ก็ส่วนหนึ่งคือนักเรียนได้รายได้ละ
ค่ะ
อีกสองเรามีร้านกาแฟ ร้านกาแฟตรงนี้เป็นที่ที่ฝึกให้กับนักเรียน
ค่ะ
แล้วคราวนี้พอเราเห็นอย่างนี้แล้วอะนักเรียนได้ฝึกอยู่ในร้านกาแฟเฮ้ย
ค่ะ
แล้วในอนาคตล่ะทำไมเราไม่ให้ชั่วโมงเขา
อืม
แล้วให้เขาได้ลองเป็นบาริสต้าเอง
ค่ะ
แล้วทำให้เขาอะสามารถที่จะไปนำความรู้ตรงนี้ไปใช้กับการทำงานของตัวเองแล้วก็ทำให้ตัวเองมีรายได้ระหว่างเรียนอย่างนี้
อืม ค่ะ
อันนี้คือสิ่งที่เราปลูกฝัง และต่อไปในหลักสูตรใหม่ ทุกๆแผนการเรียนจะต้องมีการฝึกในสถานประกอบการ
ค่ะ
ซึ่งทุกแผนการเรียนเลยเนี่ย ภาษาไทย
ภาษาไทย
ก็ต้องไปฝึก ต้องไปดูที่ Workpoint Entertainment ต้องไปดูที่ไทยรัฐ ต้องไปฝึกการเป็นประชาสัมพันธ์
ค่ะ
การเป็นนักข่าว ต้องทำ แล้วเราก็มีการ MOU กับทางมหาวิทยาลัยชัดเจนว่าเราจะมีมหาวิทยาลัยที่เป็นเครือข่ายทางวิชาการของเราช่วยเหลือเด็กเหล่านี้อย่างไร
ค่ะ
เพราะฉะนั้นตอบได้ตรงนี้เลยว่าในส่วนของการที่เราฝึกให้นักเรียนได้เจอกับสถานประกอบการหรือหน่วยงานต่างๆ ของเรามีมาก่อนแล้ว และจะมีให้ชัดเจนยิ่งขึ้นในปี
อืมค่ะ
68 ส่วนรายได้ระหว่างเรียน เราพยายามทำโครงการที่ ให้ผู้เรียนได้มีโอกาสที่จะนำความรู้ไปใช้ รวมทั้งอีกอันหนึ่งที่เพิ่งจัดไปหมาดๆก็คือตลาดนัดพอเพียง ให้นักเรียนมาออกบูธขายของได้รายได้ระหว่างเรียนอย่างนี้ค่ะ
ค่ะ อ๋อ
ถ้าคิดว่าจุดเด่นของโรงเรียนเสาให้อันดับแรกเลยคิดว่าเป็นวัฒนธรรมองค์กรนะคะวัฒนธรรมองค์กรของโรงเรียนเสาให้เนี่ยถือว่าเป็นวัฒนธรรมที่ทำมาตั้งแต่
ครับ
รุ่นพี่จนมาถึงรุ่นน้องนะคะวัฒนธรรมองค์กรของเราก็คือนะคะน้องเคารพพี่ นะคะพี่ให้เกียรติน้อง
ครับ
ตรงนี้ถือว่าเป็นวัฒนธรรมองค์กรที่ทำให้เราเนี่ยอยู่ร่วมกันอย่างมีความสุขนะคะแล้วอีกอย่างหนึ่งที่จะเป็นจุดเด่นของโรงเรียนเสาให้ก็คือในเรื่องของวัฒนธรรมท้องถิ่นไทยยวน
อืม
ที่เราได้ ดำเนินการตรงนี้มาไม่ได้เพียงแค่ บุคลากรเท่านั้นรวมไปถึงตัวนักเรียนด้วย
ครับ
นะคะ ถามว่าจริงๆเนี่ยในเรื่องของการเป็นผู้บริหารในอนาคตเนี่ยมันก็มีอะไรที่มันเปลี่ยนแปลงไปเยอะแยะมากมายเนาะแต่ก็อยากจะฝากน้องๆไว้นะคะการที่เป็นผู้บริหารที่ดีในอนาคตแล้วก็มีคุณภาพมีประสิทธิภาพเนี่ยก็คือ ต้องเป็น คิดต่าง สร้างอนาคต คนเราคิดต่างได้ค่ะไอ้คำว่าคิดต่างนี้ก็คือการคิดต่างเนี่ยคือการ เพิ่มประสบการณ์นะคะการหาวิธีการใหม่ๆนะคะเพื่อมาปรับปรุงพัฒนาในการทำงานในการคิดต่างเนี่ยมันต้องรวมไปถึง เราจะต้องรวมไปถึงในเรื่องของวัฒนธรรมองค์กรเนี่ย ต้องทำให้ชัดเจน มีการกำหนด วิสัยทัศน์พันธกิจนะคะเป้าหมายเดียวกันทั้งองค์กร นะคะแล้วในการที่จะเป็นผู้บริหารเนี่ยหนึ่งอันดับแรกเลยในสิ่งที่ทุกคนจะต้องมีในตัวก็คือหนึ่งต้องรู้จักช่วยเหลือ แบ่งปัน มีเหตุผลนะคะ กล้าให้กับ ทีมงานของเรากล้าคิดกล้าที่จะทำและกล้าที่จะผิดพลาดเพื่อเอาข้อตรงนั้นน่ะ มาพัฒนาต่อนะคะมีการช่วยเหลือแลกเปลี่ยนต่างๆนะคะสุดท้ายนี้ก็มีอยู่4เทคนิควิธีการนะคะที่อยากจะให้ ท่านผู้บริหารรุ่นใหม่ในอนาคตนำไปใช้นะคะก็คือ1ต้อง ปรับเปลี่ยนแล้วยืดหยุ่น นะคะปรับเปลี่ยนยืดหยุ่น สร้างองค์ความรู้ใหม่มาพัฒนาโรงเรียน เคียงข้างคุณครูนะคะก็คือจะต้องอะไรคะสนับสนุนเขาแล้วก็เปิดใจรับฟัง นะคะแล้วก็สุดท้ายเนี่ยอันนี้สำคัญ เขาเรียกว่าเปิดโลกทัศน์ใหม่ ให้กับตัวเองแล้วก็คุณครูที่จะหาวิธีใหม่ๆมาพัฒนาโรงเรียนให้เจริญก้าวหน้าต่อไปค่ะ